ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NextGen Motor แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ และรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมรีวิวดีๆก่อนใครสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวแบบจัดเต็มของรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นรถกระบะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความแกร่งความทนทานและการขับขี่แบบลุยทุกเส้นทางและในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ Toyota ได้ยกระดับ Hilux ให้เหนือกว่าเดิม ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยี เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมความดุดัน และทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม และล้ออลลอยลายใหม่ เพิ่มความบึกบึนเส้นสายรอบคันถูกออกแบบ ให้ดูแอโรไดนามิกมากขึ้น พร้อมกับโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ทั้งในเมือง และบนเส้นทางออฟโรด ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้ข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างสบาย ในด้านเครื่องยนต์ Hilux สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมตัวเลือกที่ทรงพลังมากขึ้น เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สอง แปด ลิตรที่ให้แรงบิดดีขึ้นและรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เป็นระบบไฮบริดผสมดีเซล กับไฟฟ้าเพื่อประหยัดน้ำมัน และลดมลพิษระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกอัปเกรด ให้ฉลาดขึ้น พร้อมโหมดปรับสภาพพื้นผิวให้เหมาะสมล็อกเฟืองท้าย และระบบช่วยปีนไต่เนิน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยแผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัล และระบบตั้งค่าการขับขี่ที่ปรับได้เบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นมีที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางพร้อมช่องแอร์หลังเพื่อเพิ่มความสบายสำหรับทุกคนในรถ ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบเจ็ด จัดเต็ม ด้วยระบบ Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับสายออฟโรด ยังมีระบบแสดงภาพสภาพพื้นผิวแบบเรียลไทม์บนหน้าจอเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบเจ็ด คือนิยามใหม่ของรถกระบะที่ผสานความแกร่งความล้ำสมัย และความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเหมาะ ทั้งสำหรับสายลุย และผู้ใช้งานทั่วไป อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดติดตามช่อง NextGen Motor เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอีกมากมายก่อนใคร <laughs>